สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับบีที่หน้าสดนะคะ วันนี้บีจะมาชวนเพื่อนๆมาร์กหน้าด้วยมะเขือเทศนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือมะเขือเทศนะคะ Baby Oil แล้วก็สำลีแผ่นค่ะ อันดับแรกเลยเราต้องทำความสะอาดหน้านะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบผมเนาะ รวบไปเลยนะคะ ไม่ต้องเน้นสวยเน้นงามอะไรนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปอวดใครอยู่แล้วนะคะ เราอยู่บ้านมาร์กหน้าเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ เตรียมถ้วยมาหนึ่งใบนะ แล้วก็ผ่าครึ่งมะเขือเทศนะคะ แล้วก็บีบลงไปในถ้วยเลย หน้าเล็กหน้าใหญ่แค่ไหนก็บีบตามความเล็กความใหญ่ของหน้าเลยนะคะ โดยส่วนตัวของบีแล้วนะ บีเป็นคนที่หน้าใหญ่แล้วก็หน้ากลมมากเลย เพราะฉะนั้นบีเลยต้องใช้หลายลูกนิดนึงนะคะ ก็ทำการบีบแบบนี้เลยนะ บีบจนกว่าเราจะพอใจนะคะ นี่บีบลงไปเลย เมื่อเราบีบน้ำมะเขือเทศจนพอใจแล้วนะคะ เราก็จัดการหยด Baby Oil ลงไปสองหยดเลยจ้า หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนสะอาดนะคะ คนคนคนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะ เมื่อคนเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้สำลีแผ่นนะ วางลงไปเลย แล้วสำลีแผ่นตัวนี้เนี่ยเขาจะดูดน้ำเข้ามานะคะ เราก็วางลงไปแบบนี้เลยนะ นี่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาดูดน้ำจนอิ่มตัวนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำเจ้าสำลีแผ่นตัวเนี้ยมามาร์กหน้าได้เลยนะคะ นี่ การมาร์กหน้าด้วยมะเขือเทศนะคะ สามารถทำได้ที่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ในการมาร์กหนึ่งครั้งเนี่ยทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีเวลาถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยเลย สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะคะ เราจะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยใสขึ้นนะคะ ไม่มากก็น้อยนะ น้ำมะเขือเทศที่เหลืออยู่ในถ้วยนะคะ เอามาทาตรงจุดที่เราไม่สามารถมาร์กด้วยสำลีได้นะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะ หรือไม่ก็ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราจะทำอะไรก็ได้นะ จะนอน หรือว่าจะฟังเพลง จะทำอะไรก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลย พอครบเวลาแล้วเราก็ลอกออกนะ นี่ ลอกออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำอุ่นนะ แล้วเช็ดหน้าให้แห้ง แค่นี้เองค่ะ อย่าลืมไปทำกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ